สวัสดีครับคุณมารุตครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บุญถึงครับ
ครับวันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณ คุณมารุตที่ได้ รับเชิญมาร่วมรายการกับเช้านี้ที่โคราชเรา
ครับ
คุณมารุตชุ่มขุนทดผู้สมัครอิสระ
ครับ
นายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาหมายเลข
สามครับ
สามนะ
สามครับ
เอ่อเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก่อนหน้านี้
ครับผม
คลาสคาเฟ่ใช่ไหม
ครับผมมีคนจำภาพจำจะเป็นภาพคล้ายคาเฟ่เป็นหลักครับ
เออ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 อ่ะมาเข้า
ใช่ ภาพจำภาพจำจะเป็น ซี อี โอ บริษัท
ใช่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 ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งมาที่ประเด็นของเรา
ใช่ครับ
เอาถามก่อนเลย
ครับ
มันมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจแรงดลใจทำให้เราตัดสินใจ ลงเป็นทางเลือกให้กับประชาชนกับตำแหน่งนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาครั้งนี้
ครับ คือคือต้องบอกว่ามาทำคลาสคาเฟ่นี่สิบกว่าปีที่แล้วนะสิบกว่าปีแล้วครับสิบห้าเกือบสิบห้าปีแล้วนะฮะพี่
ก็สิบกว่าปีเลยเหรอ ครับ อืมอืม
คือเราอยู่ในกลไกของการ สร้างสรรค์แล้วก็พัฒนาเมือง เพราะว่าที่
ครับ
co-working space เนี่ยเขาจะคุยเรื่องนี้ผมจัดเสวนาบ่อย
อืม อ๋อ
จะคุยเรื่องถนน
อ๋อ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 
คุยเรื่องทางคุยเรื่อง
ครับครับ
smart city smart city นี่คุยกันมาประมาณ แปด ปีแล้ว
อ๋อจนจนจังหวัดเอาไปเป็นนโยบายเลยไหมหรือไปพร้อมๆกัน
เนี่ยเนี่ยพีคตรงนี้พี่คือ แปด ปีที่เราเริ่มก่อตั้งจะมีคนจากสภาอุดมีจากมสุรนารีมานั่งอยู่บนโต๊ะแล้วก็แล้วก็คุยกันว่าเราจะขับเคลื่อนเรื่อง
ครับ อืมอืมอืม
Smart City กันภาคผมเป็นภาคประชาชน
อืม ครับ
สุดท้ายวันนี้ เราอยู่ตรงไหนของ Smart City
เออมันเกิดขึ้นจริงอย่าง
เราได้แค่ตาสแตมป์
แนวความคิด
ภาครัฐมีแค่ตาสแตมป์เลยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าฉลองว่าโคราชได้ตาสแตมป์เป็นเมือง
เหรอ
Smart City ไว้ ในเมือง
อืม
พวกเราก็เดือกันหมด เพราะว่ามันขับเคลื่อนกันมาหลายยุค
เออเออ
ผมอยู่ช่วงเริ่มต้น แล้วก็มีคุณป๊อปมีใครที่มาขับเคลื่อนช่วงต่อ คือมันเปลี่ยนไม้กันมาเรื่อยๆนะครับ
ครับ ครับครับ
แต่มันก็กลายเป็นคุณไพศิษฐ์หลายๆท่านก็ร่วมวง ก็คิดค้นนโยบายคิดค้นเทคโนโลยีต่างๆเต็มไปหมดเลย
อ่า อ่า
ออกมาผมเข้าใจว่าท่านรองผู้ว่าสมเกียรติเป็นคนขับเคลื่อนก็
ครับ
ออกมา สี่สิบ โครงการ ที่จะเป็น smart city
อืม
แต่ไม่มีงบประมาณให้
คือเราคิดเขารับไปแต่ไม่มีตังค์มาทำ
คิดแต่ไม่มีตังค์ ไม่มีตังค์ทำเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็น ทุกๆหน่วยงานคิดมากันเป็นตั้งเลย
อืม
แล้วก็ส่งเข้าไปประกวด
เออเออ
ดี อี กระทรวงดิจิทัลก็ให้ตาสแตมป์มาว่า
ครับโคราชเป็นแล้ว
คุณเป็น คุณเป็นแล้ว ผมก็
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
Smart City คืออะไรในความคิด
เออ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 
เราก็อ๋อแสดงว่ามันมันมันไม่มีความจริงจังในการลงมือทำ
กำลังจะบอกว่าที่ตัดสินใจลงสมัครอยากจะทำแนวคิดต่างๆให้มันเป็นจริงเป็นจัง
ใช่ใช่ครับ คือจริงๆ แล้วในกลุ่มของบริษัทที่ที่ที่คลาสเป็นนะครับถ้าชั้นสามคลาสจะมีจะมีห้อง
ครับครับ อืมอืมอืม
ห้อง Data Center ขนาดใหญ่
ครับ
นะครับ เราทำเรื่องเทคโนโลยีมาตลอดมีนอกจากบืริษัทกาแฟที่คนจำนะ
อ ม อ่าอ่า
จะมีจะมีเรื่อง เอ ไอ
เออเออเออ
เรื่องเรื่อง Metaverse เรื่อง Digital Twin เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย ซึ่งจริงๆ เป็นอาชีพหลักของผม
ครับอืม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 
มากกว่ากาแฟนะ อ่าอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ที่เราอยู่ในวงการ tech มาตลอดครับ เราเป็นสตาร์ทอัพเรื่อง tech เทคโนโลยีนะครับ
ครับอันนี้คือที่มาที่ไป
ใช่
ทีนี้ถ้าสมมุติประชาชนไว้วางใจเลือกเราเข้าไปแล้วแหละ
อืม
ในเทศบาลเนี่ยเห็นอะไรที่มันจะต้องเร่งทำเพื่อวิถีชีวิตที่ดีขึ้นของประชาชน
โอ้โหมัน
อ่ะเอาสักสองสามประเด็นที่มันเห็นว่าจับต้องได้
มัน วันนี้ผมทำออกมาเป็นหนึ่งร้อยนโยบาย
โอ้ร้อยเลยเหรอ
ร้อยร้อยครับร้อยเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเก้ากลุ่มนโยบายที่แบ่งแต่ละกลุ่ม
อืม
ความเป็นเมืองโคราชเนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นที่ที่ต้องใช้คำว่า มันพื้นที่เราใหญ่มากประชากรเราเยอะนะครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ที่ต้องเรียนคือ พอเราโฟกัสไปที่การเมืองเป็นหลัก
ครับ
เราไม่ได้แก้ปัญหาเมือง
อืม
เรื่องที่ต้องคุยกันผมใช้คำว่า ugly truth คือความจริงที่เจ็บปวด
ครับ
ถ้าเรายอมรับก่อน เราต้องถ้าเราจะรักษาคนไข้ คนไข้ต้องยอมรับก่อนว่าตัวเองป่วย
อ่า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 
อ่าวันนี้เรายังไม่ยอมรับว่าตัวเองป่วย
อืม
ประชากรโคราชเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น
ครับ
วัน
สามสิบปีที่แล้ว
สามสิบ ปีที่แล้วนะ ตั้งแต่ผมเด็กๆเนี่ย
อ่า
วันนี้เนี่ย ประชากรอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
ในเขตเมือง
เขตเทศบาลเนี่ย
เขตเทศบาลนี่นะ
หายไปไหน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
เออเอออันนี้เป็นตัวเลขที่น่าคิดนะ
คำสื่อบางที่ไปลงว่าผมบอกว่าเมืองไม่น่าอยู่ แต่ผมบอกว่าตัวเลขมันฟ้องว่าคนไม่ได้อยากอยู่ที่นี่
อืมที่จริงมันมันน่าอยู่แต่มันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำให้เขาไม่อยู่เออ
ทำให้เขาไม่อยู่ถูกหากินยากไงพี่
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจปากท้อง
อืม
คือคือคนเราพอหากินลำบากก็ต้องย้ายถิ่นฐานออกไปที่อื่น
เหมาะกับตัวเอง
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือมัน fragmented คือความเจริญมันก็ก็ต้องแฟร์กับเมืองเราด้วยนะคือความเจริญมันขยายออก
ครับ อ่าอ่า เออเออเออ
พอความเจริญมันขยายออกคนก็ไปอยู่ชานเมืองได้
ครับอืม
ไม่มีความจำเป็นต้องมามาอัดกันอยู่ตรงกลาง
ครับ
เขาจะอัดกันอยู่ตรงกลางก็ต่อเมื่อเขาหากินได้สะดวก
มีธุรกิจ
แล้วเราไปอยู่กรุงเทพเพราะอะไรเพราะว่ามันหากินง่าย
อื มอืม อ่าอ่าอ่า
อ่าแต่วันนี้คนไม่อยากอยู่ใจกลางเมืองโคราช เพราะมันก็หากินได้เท่ากับอยู่ข้างนอกอ่ะ
อืม
ก็ไปอยู่ข้างนอกดีกว่า เปิดร้านก่อสร้างก็ร่ำรวย
ครับ
ออกไปอยู่ชานเมืองก็ออกไปอยู่ต่างอำเภอก็เป็นเศรษฐีกันหมด
อืม
ใจกลางเมืองมันเป็นมันก็เลยกลายเป็นอยู่ในสภาพเมืองเก่า
ครับ
เมืองร้าง ติดป้ายเช่าเซ้งเช่าเซ้ง
โอ้ โอ้โอ้โอ้
เช่าเซ้ง
เยอะ
เยอะ นี่ก็คือหลายๆ คนก็บอกว่าค่าเช่าแพงบอกจริง
อืม
มันคำว่าแพงเนี่ยมันไม่ใช่เชิงตัวเลข
ครับ
แพงนี่มันคือความคุ้มที่จะจ่าย
จ่ายแล้วมัน
ผมผมทำธุรกิจมันจ่ายแล้ว ถ้าทำเลดีเท่าไหร่ก็คุ้ม
ถูก
แต่แต่วันเนี้ยมันไปมันไม่คุ้มไง
ครับครับ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับข้อเท็จจริงก่อน
คือตัวเลขอันนี้สามารถยืนยันได้จากข้อมูลสถิติ
นี่คือตัวเลขจากเทศบาลเลย จากเทศบาลเลย
เหรอ
ตัวเลขที่เขาเปิดเผยว่าปีนี้ประชากรมีเท่าไหร่ แล้วผมก็เอาเข้าไปให้อ่าเอา Data เนี้ยเข้าไปประมวลผลกับกับ เอไอ
อืมอืมอืม
เสร็จแล้วมันก็ฟ้องออกมาให้เห็นว่าเทรนด์มันที่น่ากลัวมันไม่ใช่ตรงนี้นะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน
ครับ ครับ อืม
ที่น่ากลัวหนักกว่านี้คือถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
จะหายไปเรื่อย
อีกห้าปีจะต่ำกว่าแสน
ๆเหรอเอาทีนี้
อืม
ย้อนกลับมาประเด็นที่ผมถามรู้ปัญหาแล้ว
อืม
รู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเมืองเงียบแล้ว
ครับ
จะทำยังไงให้มันกลับมาเหมือนเดิม
แล้วมันเงียบเพราะอะไรก่อน
เออเพราะอะไร
หลังจากโควิดเนี่ย ทุกอย่างลง ซึ่งทุกคนลงพร้อมกันหมด
อันนี้ต้องยอมรับนะ
ลงทั้งประเทศ ลงทั้งโลกนะ
เออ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 
แต่ทำไมจังหวะที่เป็น K-shape ที่วิ่งขึ้นเนี่ย
ครับ
ทำไมโคราชไม่วิ่ง
เออบางจังหวัดเขาขึ้นนะ
จังหวัดเราคนเดียวเลย
เออ
ไม่วิ่ง
เออ
ภูเก็ตคนเต็ม
อืมอืม
เมืองท่องเที่ยวฟื้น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  แต่เมืองรองแบบโคราชที่มีเขาใหญ่มีพิมายเนี่ยไม่วิ่ง สภาพที่เราเจ็บปวดที่สุดของคนทำธุรกิจคือ
ครับ
ถนนมันแย่ เราทำถนนจังหวะที่โควิดจบพอดี
อื
แล้วถนนพังหมดยกเมืองเลย
ม ครับ
ผมเนี่ยเป็นคนทำธุรกิจร้านกาแฟมาก่อน
อ่า
เรายืนงงเลยนะ เพราะว่า
เฮ้ย
สายป่านคนเราเวลาใครมาขุดถนนหน้าบ้านเราเนี่ยหน้าร้านเรา
ครับ อืม
ขุดกันห้าวันเจ็ดวันเนี่ย ร้านเจ๊ง
คน คือคนจะหายเลยคนไม่ผ่านเส้นนี้เลย
คนหายเลยไม่ผ่านเลย
อืมอืม
แต่นี่เราขุดมาหกปีนะพี่
มันเหรอโอ้โห
หกปีเนี่ยทำคนโคราชเศรษฐกิจช็อกตายสนิทเลยนะ
ถ้าสายป่านไม่เข้มแข็งไม่ยาว
มันไม่มีสายป่านไหนอยู่ได้หกปี
เหรอ
สายป่าน เอส เอ็ม อี อยู่ได้สี่สิบห้าวัน
อืม
corporate ขนาดใหญ่อยู่ได้อยู่ได้สามปีห้าปีเป็นไปได้
ครับ
คนที่เจ้าสัวเทอร์มินอลบอกว่าเทอร์มินอลขาดทุนได้ห้าปี
อืม
นี่เราทำถนนมากี่ปีแล้วหกปี
ตอนนี้เสร็จยังถนนในเมืองเรา
ยังอยู่อย่างนี้ใครบอกผมว่าถนนดีบ้าง
เออ
โคราชยังถนนไม่ดีอยู่นะครับ สังเกตง่ายๆวันนี้คนโคราชขับรถซีดานน้อยลง
ครับ
ขับรถเก๋งน้อยลง
เพราะกลัวช่วงล่าง
แต่ขับรถ เอส ยู วี กับกระบะเยอะขึ้น
อ่าอ่าอ่า
โดยธรรมชาติเลยมนุษย์เราปรับตัว
ครับอืมอืม
เรื่องนี้คือข้อเท็จจริงที่เราที่ผมเรียกว่า ugly truth ก็คือความจริงที่เจ็บปวดว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าวันนี้กระบวนการแก้ไขเรื่องสายไฟลงดิน มันไม่สมบูรณ์
อืม ครับ
มันทำให้เศรษฐกิจเมืองมันขับเคลื่อนไปไม่ได้
อืม
เราจะสังเกตว่าเราเกิดพื้นที่ใหม่ๆ ที่เจริญกว่าตัวเมืองเมืองเก่า
เหมือนกำลังจะชวนมองย้อนกลับมาให้เจอปัญหาก่อน
ใช่
แล้วเราจะมาร่วมกันแก้
เราถึงจะแก้ได้ครับ
ใช่ไหมต้องยอมรับว่านี่คือปัญหานะ
ใช่ครับพี่ แล้ววิธีแก้คืออะไรทีนี้
เออนี่แหละกำลังจะถามอยู่ว่า
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวปัญหาต้องไปให้สุดก่อน
คือ
เราเราเราเกิดพื้นที่ใหม่ๆ อย่างเมแฟร์
ครับ
ตลาดเมแฟร์
อืมอืม
ของคุณบู้เนี่ย
อ่า
ทำไมถึงเกิด ทำไมไม่เกิดใจกลางเมืองที่คลังคลังใหม่คลังเก่า ของขนาดของแกเองนะ
เออ หนีไปลงทุนใหม่เลย
ไปลงทุนใหม่ข้างนอกเพราะว่าถนนมันดีกว่าเยอะ
อ๋อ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 
ถนนดีกว่าเยอะคนขับรถซุปเปอร์คาร์เนี่ยรถแพงๆที่มีกำลังซื้อผมอย่าอย่าไปมองตัวรถมองที่กระเป๋าหนัก
อืม ครับ
คนขายของอยากขายของแพง เขาไปอยู่ที่ตลาดเมแฟร์กันหมดทำไมร้านอาหารใหม่โอกระจูไปเปิดตรงนู้นรถแบรนด์ใหม่ไปอ้าวทำไมร้านใหม่ๆพวกเนี้ยไม่อยู่หน้ายาโมอ่ะ
อืมอืมอืม โอ้อันนี้จริงๆทั้งที่ที่ในเมืองมันน่าจะเป็นสถานที่ที่น่าเปิดกว่า
ถูก
อ่า
ถูกครับพี่
เออเออ
นี่คือตรงไปตรงมาเพราะตรงนั้นโครงสร้างพื้นฐานดีกว่า
ครับ
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเมืองโคราช
ยอมรับแล้วต้องมาร่วมกันแก้
อ่ะทีนี้จะแก้ยังไงกับสภาพเศรษฐกิจเมืองเก่า
ครับ
ช่วงสองปีที่ผ่านมาครับเรารวมกลุ่มของคนที่ทำถนนเอ่อทำทำหนัง
อ่าอ่า ครับ
เรียกว่ากลุ่มคนที่ถ่ายหนังเก่งๆที่ไปขึ้น Netflix ต่างๆเนี่ยเขาผมสังเกตดูผมเจอคุณโจ้คนหลายๆท่านเนี่ยมานั่งอยู่ตามร้านกาแฟ
อืม ครับ
ร้านคลาสก็เป็นจุดหนึ่งที่เขามานั่งแล้วก็ตัดต่อหนัง เอ๊ะทำไมทำไมผู้กำกับชื่อดังคนทำหนังชื่อดังคนทำบทละครฮอร์โมนอยู่ในโคราชอยู่ร้านกาแฟ
อืมอืม
แล้วเขาก็ส่งหนังไปอยู่ Netflix ได้
อ่าอ่า
ก็แสดงว่าถ้างั้นถ้าเราจะทำเรื่องเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องคำ keyword ใหม่มันคือซอฟต์พาวเวอร์แต่จริงๆมันคือเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์
ครับ
เราก็เลยรวมกลุ่มกันแล้วก็นั่งคุยกันว่าถ้างั้นทำให้คงโคราชเนี่ยง่ายขึ้นได้ไหมเรามีช่างภาพเก่งแล้วเรามีคนเขียน
อืม
story เก่งๆแล้วถ้าเกิดมันเป็นกลายเป็นว่าถ้ามีหนังสักเรื่องที่เล่าเรื่องเมืองโคราชเนี่ย
อ๋อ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 
ภูภูเก็ตทำสำเร็จ
เป็น story เลย
ใช่ครับพี่
เออ
พี่พดุงคือภูเก็ตเนี่ยทุกวันนี้วัยรุ่นไม่ได้ไปเที่ยวเมืองภูเก็ตที่ชายหาดนะ
ครับ
เขาไปเที่ยวเมืองเก่าภูเก็ตโอโอทาวภูเก็ตมันเกิด
อ่าใช่ใช่ เออเออ
เพราะอะไรเพราะว่ามีหนังซีรีส์วายไปถ่าย
อืม
ในเมืองภูเก็ต
ผมยกตัวอย่างโคราชเราเนี่ยมันมีศักยภาพหลายอย่างที่มันโดดเด่นแต่อาจจะถูกลืมเลือนโดยเฉพาะคูรอบเมือง
อืม ครับ เดี๋ยวนิดหนึ่งก่อนเรื่องถนนก่อน
ครับอ่าถนนก่อน
ถ้า นโยบายมารุตคือแก้เรื่องถนนให้จบภายในหกเดือน
เออ อันนี้ยืนยัน
ต้องบู๊เอาให้จบอ่ะ
หกเดือน
มันทนไม่ไหวแล้วพี่
คือหกเดือนนี่คืออะไรจะเห็นถนนที่มันเรียบร้อยไม่ต้องทำต่อไม่ขุดไม่เจาะ
โคราชโคราชเคยดีขนาดแข่งจักรยานตอนเที่ยงคืนพี่พดุงจำได้
ถูก
ปั่นเสือหมอบตอนเที่ยงคืนยังทำได้วันนี้มอเตอร์ไซค์ขี่เนี่ยหลังสะเทือนไปหมด
อ
ผมนั่งหาเสียงด้วยรถเวสป้าเนี่ย
ืมอืมอืมอืม อืม
ไปไม่ได้นะ
ครับ
ต้องแก้เรื่องนี้ด่วนถ้าแก้เรื่องนี้จบภายในหกเดือนเศรษฐกิจเคลื่อนเลย
ถนนนะ
ถนนก่อนอันดับหนึ่ง
อ่าพื้นฐานก่อน
ถนนดีเศรษฐกิจเคลื่อน
ครับ
น้ำประปาต้องกลับมา มีน้ำอันนี้คือสิ่งที่สอง
เออ น่าห่วงนะลำตะคองตอนนี้สิบหกเปอร์เซ็นต์
ถูกตอนนี้แต่เราเราก็มีข้ออ้างเราบอกว่าเราใช้ เขื่อนลำแชะ
ครับ
เราใช้น้ำจากตรงหน้ายาโมกับหลังยาโมคนละเขื่อน
อ่า
ครับซึ่งซึ่งเป็นเรื่องจริงซึ่งเรามีน้ำแหละ
ครับ
แต่การบริหารจัดการมันมันมันไม่อยู่ในที่ที่ควรจะเป็น
หนึ่งถนนสองน้ำ
ซึ่ง ใช่ครับ
อ่า
สามขยะ
ขยะโอ้โห
ขยะขยะก็เหมือนกันสามเรื่องนี้ ไม่ ไม่จำเป็นต้องมีนายกเทศมนตรีก็ควรจะดี
เขาเขามีกองที่ดูแลรับผิดชอบอยู่แล้วใช่ไหมกันจะบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ราชการก็เก่งอยู่แล้ว
เออ
ราชการประจำเก่งตอบเรื่องนี้ได้เก่งกว่านายกเทศมากแต่การเมืองไปขัดขวางการทำงานของพวกเขาจน
อ่า อืม
จนมันพังทั้งระบบ
ครับ
นะครับการเมืองไปทำให้เรื่องนี้ปั่นป่วนทั้งระบบทั้งหมด
ขยะ
งานเทศงานนายกเทศเนี่ยมันแบ่งเป็นสองเรื่องสองฝั่งใหญ่ๆฝั่งหนึ่งคือการซ่อม
ครับ อืมอืม อืม
ซึ่งเนี่ยคือซ่อม
ครับ
แต่วันนี้ ผู้สมัครทุกคนพูดเรื่องซ่อมหมดเลย ไม่มีใครพูดเรื่องสร้าง เมืองที่ดีต่อคนรุ่นใหม่ที่เราจะดูดคนเก่งๆมาอยู่เนี่ย
อืมอืม
คือเราต้องสร้างอนาคต
ถ้าสร้างเนี่ยเขามองไปที่งบเยอะไหมหรือยังไงหรือส่วนมากจะซ่อม
ถ้าสร้างสร้างคือหากินง่าย
อ่าอ่า
มีโอกาส
คือคือ โอ้โห
เมืองที่มีโอกาสคือ
ครับอืมอืมอืม
คือเมืองที่มีโอกาสหากินง่ายเริ่มต้นธุรกิจสะดวก
ครับ
นี่คือนี่คืออนาคต
อืม
วันนี้คนอยู่กับเราน้อยลงเพราะว่าเขามองไม่เห็นทางที่จะไปข้างหน้า
ครับ
วันนี้เราผมเนี่ยคนอายุสี่สิบกว่า เรากำลังคิดว่าอีกห้าสิบปีที่เราจะอยู่บนโลกเนี้ย
ครับ อืม
เราจะต้องทำเมืองนี้ให้ดีขึ้นยังไงรุ่นลูกเราที่อายุหนึ่งขวบจะต้องอยู่กับเมืองโคราชไปอีกร้อยปี
อื
มันจะเป็นยังไงวันนี้เราไม่ได้พูดถึงการวางผังเมืองในยี่สิบปีข้างหน้าห้าสิบปีข้างหน้าร้อยปีข้างหน้า
ม ครับ
เราไม่ได้พูดถึงภาพใหญ่ของผลกระทบจากโลกเศรษฐกิจโดยรอบ
อันนี้มองระบบกว้างเลย ที่เทศบาลจะต้องเป็นประสานกับหน่วยงานต่างๆมาร่วมกัน
ถูก วันนี้วันนี้วันนี้เราต้องเข้าใจเศรษฐกิจโลกที่มีผลกระทบต่อเมือง
อืมอืมอืม ครับ
ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็จะอยู่แบบนี้ สองเดือนที่แล้วเรามีปัญหาเรื่องมันสำปะหลัง
ครับ
ใช่ไหมครับมันสำปะหลังคนทิ้งเพราะมันบาทกว่า
อ่าอ่า ครับ
คนตอบเอ๊ะนายกเทศมนตรีเมืองทำไมมาพูดจาเพ้อเจ้อผมโดนเขาแอตแทกหมดเลย
พูดเรื่องมันสำปะหลังราคาตรงนี้
ผมพูดว่าแล้วเกี่ยวอะไรกับเทศบาล ผมบอกว่าราคาราคามันสำปะหลังตกเหลือบาทกว่าคนไม่ไม่กู้มันขึ้นมาขาย
อืม
แปลว่าลูกชายของเขาที่เดินอยู่ในเทศมนตรีเมืองเทศบาลเมืองเนี่ย
อืม
ก็ไม่มีเงินซื้อมอเตอร์ไซค์
อ๋อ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 
เศรษฐกิจเมืองก็ไม่ขับเคลื่อนวันนี้คนโคราชเนี่ยเศรษฐกิจขนาดใหญ่
ครับ
ขับเคลื่อนด้วยเกษตรกรรม
อืมอืม
ถ้าเกษตรกรรมมีปัญหาอ้อยมีปัญหา
อ่าอ่า
คนในเมืองก็ไม่มีตังค์
ครับ
มันมีปัญหาคนในเมืองก็ไม่มีตังค์
อืม
ข้าวราคาตกก็ไม่มีตังค์
อืมอืม
เพราะฉะนั้นอ้อยข้าวน้ำตาลพวกนี้มีปัญหาหมดพอเราเข้าใจระบบเศรษฐกิจเราจะรู้ว่าช่วงเดือนไหนเขาเก็บอ้อย
อ่าอ่า
เงินเกษตรกรจะเข้ามาจับจ่ายใช้สอย
ถูกถูก
ช่วงไหนมันสำปะหลังออกราคาดีคนจะอู้ฟู่มาใช้จ่ายในเมืองโคราชเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจระบบเศรษฐกิจนี้เราก็รู้รู้ละ
อืม ถูกต้องถูกต้อง
วันนี้คุณทรัมป์ประธานาธิบดีเกรี้ยวกราด
ครับอืมอืม
มันสำปะหลังกระตุก
ครับ
แป้งกระตุกอ้อยกระตุกน้ำตาลกระตุกหมดส่งออกเข้าเข้าอเมริกาไม่ได้
อืม
ทันทีที่เกิดปัญหาเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นครับ
ครับ
จุดเลยเศรษฐกิจโคราชหยุดทันที
ด้วยหลักๆคือเกษตรกรรม
ด้วยภูมิรัฐศาสตร์
อืม
geopolitics ส่งผลให้เศรษฐกิจเมืองที่ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว เมืองโคราชสำคัญยังไงเพราะเมืองโคราชคือใจกลางเศรษฐกิจของจังหวัดนครราชสีมา
คุณมารุตกำลังจะชวนมองว่าเทศบาลไม่ใช่เฉพาะดูแลแค่เรื่องในเทศบาล
ใช่
มันต้องประสานงาน
มันพ่วงกันครับมันพ่วงกันทุกคนที่อยู่แถวเนี้ยทั้งหมดเนี่ย
มันพ่วงกันโอ โอ้โอ้
มาจากต่างอำเภอ
อืมอืม
ทุกคนที่มาจับจ่ายใช้สอยทำงานอยู่เทศบาลเนี่ย
ครับครับ อืมอืม
มาจากต่างอำเภอหมด
อ่า
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจเมืองมันเชื่อมกับจังหวัดพอเราเข้าใจ้ภาวะเศรษฐกิจเราก็จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้แก้ยังไง
โอ ครับ
อ่าแทนที่จะจัดงานเรื่องเล็กๆจัดแมวโคราชจัดนู่นเล็กๆเรามีขนุนโลกอยู่ที่คอนบุรีอยู่ที่เสริงสาง
อ่า อืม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 
ทำไมเราไม่จัดงานขนุนโลกที่เมืองโคราช
ครับ
เรามีอะโวคาโดเก่งมากที่ปากช่อง
ครับ
ทำไมเราไม่จัดงานอะโวคาโดโลก
อืมอืม
ประเทศเนี่ย ที่เมืองโคราชเรามีควายสวยงามตัวขนาดใหญ่เบ้อเริ่ม
อ่าอ่าอ่า หลายล้านเลยตัวหนึ่ง
หลายล้านเลยครับคุณโจปีศาจแดงเนี่ยคือเขาก็บอกว่า
ครับ
ถ้างั้นเราทำไมไม่จัดงานแบบนี้ที่โคราชเมืองโคราชื
อ ม
เราไม่ใช่จะจัดงานขึ้นมาเพื่อจัดตลาดเฉยๆเอาเงินกระเป๋ากระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาแม่ค้า
ให้คนโคราชมาซื้อกันเอง
เออเอาเงินเงินคนโคราช
มันต้องดึงคนต่างจังหวัดมาด้วย
เราต้องจัดงานระดับประเทศระดับโลกเพื่อเอาเงินเติมเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจของเมืองโคราชเสร็จแล้วมันจะทำให้คนเราเรามีโอกาสพอเรามีโอกาสคนรุ่นใหม่อยากอยู่โคราช
เออเออ ครับ
อันนี้ผมไปช้าๆเพื่อให้เห็นภาพชัดว่าระบบเศรษฐกิจของเมืองมันเชื่อมต่อกับระบบเกษตรกรรม
อืม ครับครับ
ระบบเกษตรกรรมการที่เราจะมาบอกว่าเราจะจัดอีเวนต์ อะไรที่มัน Impact กับเรื่องอีเวนต์อีเวนต์ไม่ใช่แค่การโยกคนจากตลาดในวัดบูร
อืม
มาขายหน้าย่าโม
ครับ
วันนี้เป็นอย่างนั้น
อ่าอ่า
ผมผมเดือดร้อนผมอยู่ตรงหน้าวัดในวัดบูร
ครับ
ผมเอ๊ะทำไมแม่ค้าในวัดบูรน้อยลงอ๋อมันมาจัดงานอยู่หน้าย่าโม
ย้ายที่ขาย
ย้ายที่ขาย
เออ
ย้ายที่ขายเราก็ซื้อของเท่าเดิมแล้วก็เอาเงินคนโคราชเหมือนเดิมไม่ได้เอาเงินคนต่างจังหวัด
อื ม ครับ
มาลง
อืม
สิ่งที่เราต้องการเราต้องการนักท่องเที่ยว
ครับ
มาลง
ที่แปลกหน้าหน่อยจากที่อื่นมาหน่อย
เพราะฉะนั้นเราเราต้องมี key highlight ที่แข็งแรงพอที่จะเป็น magnet แล้วอยู่ใน
อืม
ปฏิทินท่องเที่ยวของททท.
ครับ
ถ้าเรามีขนุนโลก เป็นไปได้
คุณมารุตเคยไปขายแนวความคิดต่างๆที่คุยกันวันนี้ให้กับองค์กรหน่วยงานที่สามารถจะผลักดันได้ไหม
โอ้ผมพูดตลอดผมผมพูดตลอด
เอามันยังไม่เกิดเลยเหรอ
ผมพูดตลอดแต่แต่แต่ สาเหตุที่ต้องลงมาทำเองลงมือมาทำเองเนี่ย
ครับอ๋อ
เพราะอธิบายแล้วเขาไม่เข้าใจตอนเวลาเราพูดอ่ะเขารู้สึกว่าเราเป็นเสียงบ่น
อืม
ทำไมงานย่าโมคนค้าขายในเมืองโคราชอย่างอย่างอย่างผมอะ
ครับ
ไม่ happy นะ
เพราะอะไรครับ
เราขายไม่ได้พี่
คนมันเยอะขึ้นไม่ใช่เหรอ
คุณไปเอานักคนขายของจากต่างจังหวัดมาอยู่ในงานย่าโม
อ๋อ
แต่คนในโคราช ต้องจ่ายเงินค่าที่เช่าที่ราคาเดียวกันอะ
อืมอืม
มีอย่างที่ไหนอะเจ้าถิ่นอะจ่ายจ่ายจ่ายค่าเช่าแพง
ปัญหาต่างๆเหล่านี้คือเสียงสะท้อนจากคนโคราชเรา
เสียงสะท้อนที่เราต้องสร้างแต้มต่อให้คนบ้านเราเวลามีอีเวนต์
อืม ครับ
โซนหนึ่งคนโคราชต้องได้ขายและได้เช่าที่ในราคาต่ำคนต่างถิ่นมาขายต้องจ่ายค่าเช่าที่ในราคาที่สูง
อืม ครับ
เพราะว่ามาเอาเงินคนโคราชไง
อ่าอ่าอ่า
คนโคราชต้องได้แต้มต่อเพราะไปขายคนต่างอำเภอ
คือมองมอง
แบ่งโซนครับ
มองชัดเลยบางสิ่งบางอย่างเนาะแต่ผมเหลือเวลาอีกประมาณสักสี่นาทีแตะเรื่องนี้หน่อยได้ไหม
ครับ ครับ
ระบบขนส่งมวลชนในเมืองเราเนี่ย
โอ้ครับ
มันพร้อมที่จะเปลี่ยนหรือจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้รถติดอยู่อย่างนี้
วันนี้วันนี้ทุกท่านพูดหมดเลยแต่ปรากฏว่าผมไปดูข้อเท็จจริงว่าวันนี้เนี่ยในระดับประเทศ
เออ ครับ
เพราะทุกจังหวัดมีปัญหา
อ่า
ทุกจังหวัดมีปัญหาเรื่องเดียวกัน ทุกจังหวัดมีปัญหาเรื่องรถรถสองแถวหมดนะครับ
ครับอืมอืม
วันนี้อยู่ดีๆไปยกเลิกเขาเป็นไปได้ไหม มันเขาถือสัมปทานอยู่อะ
เออ ถูกถูก
เพราะฉะนั้นภาครัฐกำลังออกกฎหมายผมไปคุยกับกับท่านเจ้าของรถเมล์สายหก
ครับ
ก็เลยได้ได้ข้อมูลล่าสุดมานะครับว่า
อืมอืม
วันนี้เนี่ยอบจ.มีอำนาจในการที่จะเอาเงินออกมาซื้อสัมปทานนี้คืน
โอ
แล้วมาทำใหม่
้ อ่าอ่า
ตราบใดที่คุณไม่ซื้อสัมปทานเขาออกเขาคาอยู่คุณผิดกฎหมายนะ
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นขนส่งเรื่องนี้ถ้าจะแก้เรื่องนี้ต้องทำงานกันทั้งระบบแล้ววางระบบขนส่งใหม่
อืม
ไม่ใช่วันนี้อยู่ดีๆไปวาดฝันทำนู่นทำนี่มามันทำไว้
ทั้งที่เขามีสัมปทานอยู่
คาเขาคาเขาเขาไม่ปล่อยหรอกเขาถือมาสิบปี
อ่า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 
สัมปทานแพงกว่าค่ารายได้เขาวันนี้อีก
อืมเหมือนกับที่ผ่านมาไม่ค่อยใครหยิบยกเอาความจริงอะไรมาคุยบางสิ่งบางอย่าง
ไม่มี ไปล่างเส้นนู้นเส้นนี้มามันทำไม่ได้นะครับ
เออเออเออ
ต้องซื้อสัมปทานเก่ายกออกไปก่อนผมเคยลงทุนกันทำ smart bus เต็มไปหมด
ครับครับอืมอืม
ทำไม่ได้เลย เพราะว่าสัมปทานมันคาอยู่อยู่ดีๆคุณไปไม่แฟร์กับคนที่ถือสัมปทานได้ไง
มันต้องไปทีละ step
ต้องเคลียร์ของเก่าก่อนสร้างของใหม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
นะครับนี่คือครับ
เอาทีนี้ ผมเหลืออีกสักสองนาที
ครับ
อ่าสิบนาฬิกายี่สิบห้านาที
นี่เราคุยกันเวลาผ่านไปเร็วมาก
อันนี้มันไปเร็วมาก
ครับ
มีอะไรที่อยากจะย้ำกับคนที่จะไปเลือกเราแล้วก็ให้ความมั่นใจว่าเข้าไปแล้วมันทำได้
ครับ อืม ครับ
อืม
คือคือผมต้องย้ำก่อนว่าผมมาลงการเมืองเนี่ย
ครับ อืม
ไม่ได้อยากเป็นนักการเมือง
เอาเลย
ไม่ได้อยากเป็นนักการเมือง
แล้ว
ผมอยากมาบริหารเมือง
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
สังเกตที่ผมไม่ได้ลงพรรคการเมืองเพราะว่าผมไม่ได้อยากเป็นนักการเมืองนะฮะ
อยากมีความอิสระในการที่จะ
สาเหตุที่เราต้องตั้งคำถามว่าวันนี้เนี่ยผ่านไปสองปีสามปีสิบปียี่สิบปีเนี่ยเรามีพรรคการเมืองมาตลอด
บริหารเมือง อืม ครับ
แล้วเราได้อะไรจากพรรคการเมืองบ้างในสองปีที่ผ่านมาก็ได้จากเลือกตั้งล่าสุดเนี่ย
อืมอืม อืม
โคราชได้อะไรจากนักการเมืองบ้าง
ครับ
ควิกวินที่พูดว่าสัญญากองบินหนึ่งจะเปิดควิกวินที่บอกว่าจะมีสะพานสกายวอล์กเขายายเที่ยง
อืมอืม อืมอืมอืม
เราได้ไหม
ครับยังไม่เกิด
เรา เรามีรัฐมนตรีสองท่านเราได้ไหม
อ่า
เราไม่ได้อะไรจากพรรคการเมืองเลยนะฮะ
ครับ
เราได้แต่คำสัญญาลอยๆเราได้แต่การแข่งขันการ เข่นฆ่ากัน ไม่มีประโยชน์
มันเหมือนกับที่ประชาชนก็เคยสะท้อนว่าบางทีก่อนการเลือกตั้งระดับไหนก็แล้วแต่
อืม
นโยบายดีมากพอเสร็จแล้วนโยบายต่างๆไม่ได้ไม่ได้ถูกออกมาเป็นรูปธรรม
ทำไม่ได้จริง ถูก วันนี้ปากท้องเราลำบากอยู่
เออ
เราต้องแก้เรื่องปากท้องให้ได้ก่อน
ครับ
ถ้าปากท้องดีอาชญากรรมลดทุกอย่างลด ลูกลูกหลานมีความสุขโรคซึมเศร้าหาย
อืม ครับ
วันนี้เด็กอยู่ที่โรงเรียนไม่ได้เงินจากพ่อแม่
อืม
ก็เป็นโรคซึมเศร้า
ครับ
เมื่อเมื่อปากท้องดีทุกอย่างจะเคลื่อนไปพร้อมกันหมด เพราะฉะนั้นแก้ที่ถนนอย่างที่เรียน
อืม
แก้เรื่องการคอร์รัปชันขยะ แก้เรื่องของการคอร์รัปชันเรื่องการจัดการน้ำ
ครับ
แก้เรื่องพวกนี้ผมตั้งเป้าไม่คอร์รัปชันเลย ไม่โกงเลย
อืมที่ลงพื้นที่ที่ผ่านมาเสียงสะท้อนเป็นยังไงบ้าง
โอ้น้ำทุกคนพูดน้ำทุกคนพูดถนนทุกคนพูดเรื่องขายของไม่ได้
อ่า เออ
ยังไม่พูดถึงบทบาทที่จะไปในอนาคตของเมืองเลยด้วยซ้ำเรื่องนี้คือสิ่งที่มารุตมาทั้งสองด้านมาทั้งซ่อมมาทั้งสร้าง
อืม ครับ ครับ
คนจะเดินไปข้างหน้าต้องมีวิสัยทัศน์ ผมนำเสนอนโยบายร้อยเรื่อง
ครับ
Smart City ต้องทำเสร็จภายในหกเดือนเพราะทนไม่ไหวแล้วนะทนมาหลายปีแล้ว
อืม ครับ
วันนี้หกเดือนต้องเอาให้เสร็จ
อ่า
เมืองโคราชต้อง smart ทันที
อืมอย่าเพียงแค่สแตมป์
ไม่มีไม่เอาแล้ว อย่าหลอกผม อย่าหลอกผม ผมลงมือทำ
<laughs> อ่าอ่า
วันนี้ใน TikTok ของมารุตชุ่มขุนทดขึ้นไปหมดแล้ว สิ่งที่จะทำภายในหกเดือนไม่ได้มาสัญญาปากเปล่า
อ่า ครับ
ทราฟฟี่ฟองดูที่บอกว่าไม่ยอมใช้ในเทศบาลเพราะมีของเราดีกว่า วันนี้แอปเทศบาลใช้อะไรไม่ได้เลย
อืมอืม
งบประมาณออกไปหลายบาทอ่ะเกือบเกือบสิบล้านอ่ะ
ครับ
ทราฟฟี่ฟองดูแบบที่อาจารย์ชัชชาติใช้ที่กรุงเทพไม่ยอมใช้เพราะมันฟรี
อืม
ทำไมไม่ใช้มาคราวนี้จะกลับมาพร้อมมารุต
ครับ
ทราฟฟี่ฟองดูเทศบาลจะใช้ได้แอปพลิเคชันเมืองจะต้องถูก fade ออกไป
อืม
แล้วก็ ถนนต้องดีปากท้องต้องขายของได้
ครับผม ครับวันนี้ต้องขอบคุณด้วยเวลาเรา
ครับผม
ครึ่งชั่วโมงเหมือนแป๊บเดียว
แล้วเดียวนะครับ
คุยกันหลากหลายประเด็นเลย
ครับ
คุณมารุตชุ่มขุนทด
ครับผม
ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครนครราชสีมาหมายเลขสาม
หมายเลขสามครับ
ให้กำลังใจ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับฝากท่านผู้ชมณวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมเข้าคูหาท่านผู้ชมต้องตัดสินใจด้วยตัวท่านผู้ชมเองจะเลือกใครเข้าไปนั่งทำหน้าที่ สี่ ปี
ครับ
งบประมาณส่วนหนึ่งขอบคุณมากครับคุณมารุตครับครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ทั้งหมดเช้านี้ที่โคราชท่านผู้ชมครับขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการก็มีหลายประเด็นคำถามแต่ผมไม่ได้ถามให้เพราะด้วยหลากหลายความรู้สึกที่เราคุยกันกลับมาพบกันวันจันทร์กับเช้านี้ที่โคราชครับสวัสดีครับ
ครับผม
เค ซี ที วี คือความสุขของทุกครอบครัว